ตูนไม่มีแฟน
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีเลยเพราะว่าเอาจริงๆก็ไม่เปิดใจให้ใคร ไม่เปิดใจเพราะว่า <coughs> เจอความผิดหวังมาเยอะแล้วก็โดนหลอกมาเยอะ
ชีวิตมันถูกบังคับให้ตลกมั้ง
หรอทำไมอ่ะ
อย่างเราอะหน้าดุเราจะทำยังไงให้คนรู้สึกว่าเข้ามาหาอีนี่ได้โดยปลอดภัยนึกออกปะบางทีเรานั่งอยู่เฉยๆว่าอีนี่ปาดคอแน่ๆ
แล้วความสุขอะตอนนี้เอาความสุขมาจากไหนอะ ตอนนี้นะครับเราอยู่กับมิกกับตูนนะครับที่ร้านบัวสะอาดนะฮะทำไมต้องเป็นร้านบัวสะอาด
เพราะว่าเราสกปรก
เฮ้ย
เพราะเราต้องเลือกบัวที่มันสะอาดถ้าเราบัวสกปรกเนี่ยมันจะเหม็นบ้างอะไรบ้าง
ถูกต้อง ยูรู้ไหมบัวแปลว่าอะไร
รู้ <laughs> รู้อันนี้ขอถามนิดนึงอยากรู้เลยเห็นเป็นคนตลกเงี้ยตัวตนจริงๆเป็นไงอ่ะ
ครับ ก็เป็นอย่างนี้แหละร่าเริงสนุกสนาน
เป็นอย่างนี้เหรอเอาเวลาแบบ
friendly เป็นคนตลกเพราะว่าเหมือนแบบอยู่กับกลุ่มเพื่อนแล้วเวลาเพื่อนอ่ะเห็นเราแล้วเพื่อนแบบมันยิ้มมันขำมันสนุกเราก็เลยรู้สึกว่าเราคือ entertainer เนาะเราก็เลยชอบแบบทำให้เพื่อนตลกเนี่ยเป็นนิสัยแบบนี้ไป
อ๋อเอาจริงๆมันเป็นนิสัยที่ต้องมีคนแบบนี้ในกลุ่มอยู่แล้วนะ
ถูกต้อง
เรามีความรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เราเลือกเองนึกออกปะมันก็จะมีหลายคนที่หลากหลายมุมมองว่าทำไมต้องมองว่ากระเทยเป็นมันต้องตลกหรือแบบกระเทยทำไมต้องตลกเพื่อให้คนอื่นคิดว่ากระเทยเป็นคนตลกเราเข้าใจในบริบทของแต่ละคนกระเทยเรียบร้อยมันมีอะไรอย่างเงี้ยแต่เราแค่มีความรู้สึกว่าเราชอบความตลก
ต้องนั่งแอปสวย
ซึ่งมันเป็นเสน่ห์นะสำหรับผมอะ
ชีวิตมันถูกบังคับให้ตลกมั้ง
หรอทำไมอะ
บางทีอะถ้าสมัยก่อนอะการที่บางคนที่จะต้องถูกยอมรับได้อะอย่างลีอะถูกยอมรับได้เลยเป็นคนหน้าตาดีในวัยเด็ก
ก็ไม่ใช่ไม่ได้โดนตั้งแต่เด็ก
ไม่ใช่หมายถึงว่ามันก็จะมีคนเข้าหาเองเงี้ยแต่กับบางคนอย่างเงี้ยอย่างเราอะหน้าดุเราจะทำยังไงให้คนรู้สึกว่าเข้ามาหาอีนี่ได้โดยปลอดภัยนึกออกปะบางทีเรานั่งอยู่เฉยๆว่าอีนี่ปาดคอแน่ๆเราก็ต้องมีความแบบ
ก็มีเข้า มาหา อ๋อก็
friendly เพื่อให้คนแบบเข้าหาเราได้ง่ายขึ้นครับ
เพื่อให้กบ อารมณ์ฆาตกรตรงนั้นไป
ใช่
อ๋อโอเคโอเค
ใครจะคิดอย่างนั้นวะ
คือชีวิตวิชาการได้1 2 3ได้ค่ะอย่างเงี้ยมันได้แต่ถ้าสมมติว่าต้องใช้ชีวิตแบบนี้ตลอดไปเราทำไม่ได้ถ้าเลือกชีวิตที่มันตลกอ่ะเราเลือกอยู่กับอะไรที่มันตลกดีกว่าเรายังคบเพื่อนที่ตลกเลย
คือรู้สึกว่าบางคนเนี่ยบางกลุ่มเนี่ยในแต่ละกลุ่มอ่ะมันจะมีคนที่นิสัยแตกต่างกันบางคนอาจจะเงียบไปเลย
ใช่ ฮะ
ถามจริงนะ entertain กันทั้งกลุ่มนี้ไม่ปวดหัวหรอ
กลุ่มเรา entertain หมดเลยอ่ะ
แบ่งกัน entertain ตามอารมณ์
อ๋อ
เรามีความรู้สึกว่าต่อให้ใครที่มันไม่แบบ character แบบ entertain จ๋าเราก็จะพยายาม
entertain เขา
entertain เขาบางทีกัดเขามั่งเพื่อดึง character เขาออกมา
ออกมา
อ๋อเหรอ
ไม่งั้นเขาก็จะกลายเป็นผู้ชมอย่างเดียวไม่ใช่เป็นเพื่อนเราเลย
เหมือนผมตอนนี้ที่เหมือนเป็นผู้ชมที่นั่งดูอยู่แล้วก็สนุกดีวะ <laughs> ให้คุณออกมาเลยเหรอ
งั้นแกขุดมันออกมา ใช่ความตลกของแก
น้อยอะมีแต่ความจังไรอะแล้วถ้าพูดจริงๆอะเวลาไปเที่ยวกลางคืนน่ะเห็นว่าชอบมีคนมาทักแปลกๆเหรอ
เยอะแยะหน้าแปลกไงคนก็ต้องทักแปลกๆหน่อย
ทักยังไงยังไง ยังไงทักยังไง
บางทีคนก็ทักแบบประมาณว่าอาบน้ำมาหรือเปล่า
อันนี้ด่า
ใช่เพราะว่าในโซเชียลอีมิเขาชอบแบบว่าตูนไงว่าแบบไม่ชอบอาบน้ำมา
อ๋อเหรอ เราเป็นคนไม่ชอบน้ำเหรอ
แล้วเหมือนไหม
เฮ้ยพูดได้เหรอ
อ่ะแล้วหรือสมมติว่าแบบไม่รู้จักกันเลยกี่วัน
ก็เลยคิดว่าหรือเราไม่อาบน้ำไปเลยให้มันจบๆปะ
แล้วทำจริงเหรอ
ไม่ทำ
อ๋อ
เหม็นปะจริงๆจะชอบเจอแบบนี้บ่อยบ่อยมากแต่เคยเจอแบบตรงนี้เลยนะหัวมุมตรงเนี้ยเคยเจอ
หรอมันไม่แบบนี้เหรอ หรอ หัวมุมตรงนี้
หัวมุมตรงนี้เลยเนี่ยที่มาเที่ยวข้าวสารเนี่ย
อ่า
ผมยาว
ซื้อของอยู่ตอนนั้นคือผมยาวนี่แหละคือผมสวยอ่ะ
อืม
เขาก็ดึงหัวเราแล้วถามว่ากระชากแล้วถามว่าใส่วิกมาปะเนี่ยวันเนี้ยแล้วก็กระชาก
ดึงแบบกระชากเงี้ยเหรอ หรอแล้วบอกเขาว่าอะไรอ่ะ
เราก็เลยกระชากเขากลับ
จริงเหรอเชี่ยโหดมาก
อีตูนก็เลยดึงหัวนั่นอ่ะ
จริงเหรอ
ลงไปกับพื้น
แล้วถามว่าใส่วิกปะเนี่ย
โหดมากอันนั้นคือโกรธป้ะหรือว่าอะไร
ถามกลับ เมาอ่ะแล้วเขาก็เมาอ่ะคือก็ไม่รู้อ่ะเขาก็น่าจะเป็นแฟนคลับเรานั่นแหละ
เมา ต่างคนต่างเมา แล้วโหดว่ะ
ก็เป็นเพื่อนอยากเป็นเพื่อน
ไม่โหดไม่โหดก็เขาดึงเราก่อนนะ
อ่ะเข้าใจ
เพื่อนกันเล่นอย่างนี้
ต่อยมาต่อยกลับอะไร
เออ
เราก็แมนแมนเอาไว้แตง
ประมาณนี้ เออแมนแมนเว้ยต่อยมาต่อยกลับอันนี้อยากรู้ส่วนตัวว่ามีคน direct มาหาแปลกๆป่ะ
โอ้ยเยอะแยะนี่ขอเล่าก่อนตั้งแต่อีมิก้าออกไปออกรายการหลายๆรายการแล้วบอกว่าหนูอ่ะชอบซื้อกะมาก
ให้ฟันเลยเหรอ อ่าเรื่องจริงป่ะ
ลากุซี่มากชอบ
อ่ะแล้วเรื่องจริงไหม
เรื่องจริงป่ะ
คือมันก็จริงแหละแต่ว่ามันไม่ต้องไปพูดทุกรายการก็ได้จนทุกวันเนี้ยมีแต่แบบพวกเนี้ยทักมา
จริงเหรอ
เขาก็อยากทำงาน
แล้วเขาทัก
คือเขาอยากทำงานเกินแล้วทักมาเยอะมากส่งรูปมาถามว่าก็รูป
รูปอะไร
หนูเคยได้ยินนี้ไหมคะ
อวัยวะเพศอ่ะ
ซื้อช่วยชาติ
บางทีก็แบบว่าพี่สนใจดูคลิปผมไหมคนอื่นดูนั่นนี่อะไรเงี้ย
อ่ะแล้วเอาจริงๆชอบป่ะ
เป็นคนไม่ชอบให้ใครเข้ามาหาเดี๋ยวฉันจะซื้อเดี๋ยวฉันไปหาเองอะไรเงี้ยคืออันเนี้ยก็รู้สึกว่าเริ่มแปลก
อ๋อ เริ่มแปลก
ใช่
แล้วแชร์กันป่ะผู้ชายเนี่ยแชร์กันป่ะ
แชร์นี่เรื่องแชร์มันเกิดมาจากอะไรปะตอนเด็กๆอ่ะเคยคิดว่าแบบเฮ้ยคนสวยอย่างเราเนี่ยมันจะไม่มีเลยเหรอวะที่แบบ
อ่า
account แปลกๆ account หลุมอยู่ดีทักมาแล้วอยากโชว์อวัยวะเพศ
อ่า
เยอะมากแรกๆเริ่มไม่ตอบเรามีความรู้สึกว่าความมันไม่ผิดเนาะแต่ถ้าเราไม่เอาเนี่ยเพื่อนเรามันก็ยังเหมือนกันด้วยว่าเราก็เลยเริ่มทักเริ่มดิวขอดูหน้าหน่อยขออะไรหน่อยแล้วก็เริ่มส่งให้เพื่อนอะไรเงี้ยหลังๆมาพวกโรคจิตมันจะมีโทรใช่ปะ
อืม
อือฮึ
โทรก็เลยบอกว่าพี่คะอย่าโทรเลยดีกว่าค่ะขอเป็น add ไลน์
เดี๋ยวนั้นเลย
โรคจิตมันต้องเจออย่างงี้
โหดมากนะ add ไลน์เลย
add ไลน์ปุ๊บกูนัดวันมาบ้านสมมตินัดให้อีนี่ชอบมากใช่ไหมมีอารมณ์มากใช่ไหมให้เปิดประตูบางวันเปิดประตูมาเลยกระเทยนั่งรอไปเลย10
อืม
หรอ
เอาให้อิ่มไปเลยลูก
คือก่อนหน้าน่ะมีก็ไปบอกผู้ชายว่าอยู่คนเดียวมาได้เลยอยู่คนเดียวอย่างนี้ก็อยู่คนเดียวเปิดประตูมาผู้ชายตะลึง
อืม
แล้วมีอีนี่เขาเคยจัดตีมไปนี่
ฟูมูล
ชุดว่ายน้ำฟูมูล
หรอ
บ้านอ่ะเป็นกำแพงสีขาวดีๆอีนี่ไปเอาสีที่มันสะท้อนแสงเขาเป็นเต็มบ้านเลยอ่ะ
ชอบจัดปาร์ตี้
ใช่ชอบแบบ
ทุ่มเทกับเงินจัดปาร์ตี้เยอะปะ
อย่างอีเนี่ยเขาจะจัดวันเกิดอ่ะเป็นล้าน
สโคปงานแต่ง
แต่ของตูนจะเป็นหลักแสน
ไม่ว่างๆก็โอนมาเล่นๆก็ได้นะ
<laughs> มันเป็นปาร์ตี้ครั้งแรกที่เราแบบอยากลองจัดใหญ่ๆอ่ะนึกออกปะอยากให้เพื่อนมาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอะไรรู้ปะไม่สนุกเลย
อ่า
ทำไมเราไม่สนุกใช่ไหม
พอเราต้องยืนถ่ายรูปแล้วคนอื่นอ่ะสนุกมากเหล้าก็ได้กินเต็มที่ ตังกูจ่ายหมดเลย
อืม
นักร้องมาได้จอยทุกวงกูไม่ได้จอยเลยยืนอยู่หน้างานเหมือนงานแต่งปีนี้เอาใหม่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวจะจ้างหุ่นขี้ผึ้งอ่ะ1 อัน
ให้เพื่อนไปถ่าย
ให้เพื่อนไปถ่ายรูปแต่เราเดี๋ยวจะอยู่ในงานรอ
แล้วก็เข้ามาข้างในอ๋อเฮ้ยแต่ลงทุนเยอะมากในกับการจัดงานปาร์ตี้อ่ะ
ไร้สาระเนาะ
มันคงเป็นความชอบแหละมั้งใช่ป่ะเป็น passion ป่ะ
แต่ส่วนตัวตูรู้สึกว่าพอทำงานตรงนี้มันไม่ได้รู้สึกว่าไร้สาระเพราะมันก็คือหนึ่งคอนเทนต์ที่เราสร้างขึ้นมาเข้าใจไหม
อ๋อเหรอ
เพราะว่าอย่างลีอ่ะมีละครมันยังมีคนอะไร
อืม
อืมอืม
ให้คนติดตามแต่ถ้าเราอ่ะต้องพยายามทำอะไรก็ตามเรื่อยๆเพื่อให้เราอ่ะมีแสงนึกออกปะเราอ่ะต้องทำคลิปทุกวันเพื่อให้เราอ่ะยังมีตัวตนเพื่อให้คนอ่ะมาจ้างเรา
เข้าใจไหม
อืม
ทำงานอินฟูอ่ะมันเกิดขึ้นทุกวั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 นอ่ะถ้าเราไม่ทำอะไรให้มันไปมากกว่าเดิมที่เราเคยทำอ่ะ
อืมอืม ใช่ใช่
มันก็หายไปมันเฉย
เดี๋ยวนี้มันเกิดขึ้นเร็วมากเลยเนาะ
ใช่ใครๆก็เป็นได้อ่ะ
มันเกิดขึ้นเร็วมาก เอาจริงๆอะเกิดขึ้นง่ายแต่ว่ารักษาอยู่ต่อให้ยากอันนี้ยากมากจริงเข้าใจได้
ยากมาก
อันนี้มุมมองใหม่ที่เพิ่งเคยเห็นนะคืออาจจะเจอคนที่แบบชอบอยู่ในกลุ่มคนที่อาจจะไม่ได้เป็นกลุ่มคนที่มันเยอะอาจจะประมาณ4-5คน2-3คนกำลังดีแต่ว่าอันนี้ดูแบบชอบการอยู่กันใหญ่ๆชอบแบบนั้นเหรอเหมือนนักเรียนห้องหนึ่งเลยสองห้องอะไรเงี้ย
เยอะๆ เรา
โอ้โห
เหมือนเรื่องห้อง
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เชื่อป้าบ้านฉันนะล่าสุดอะโซฟาเล็กมากคาริสาได้ทำการดัดเหล็กไปแล้วล่าสุดซื้อโซฟามาใหม่ใหญ่มากจนไม่มีที่เดินของบ้านอะเพื่อให้เพื่อนมาอยู่บนโซฟาด้วยกันเพื่อนมาบ้านทุกวันอะไม่ต่ำกว่า 10เมื่อก่อนไม่เคยอยากมีบ้านทุกวันนี้อยากมีบ้านเพื่อให้เพื่อนมาบ้าน
อืม ทุกวันเลยเหรอ
เพราะว่าขี้เหงาวะ
อยากอยู่กับเพื่อน
เหงานะแต่เวลาจะนอนก็คือไล่นอนแต่ตื่นเช้าโทรตาม
ได้
หรอ
จะมีความสุขมากถ้าตื่นมาแล้วเจอเพื่อนนอนอยู่ข้างล่างเพราะว่า
แล้วมีความลับกับเพื่อนบ้างปะเนี่ย
ไม่มี
หรอ
ไม่เป็นหรอชอบอยู่คนเดียวเกินอยู่คนเดียวในห้องได้ก็แต่ข้างล่างก็ให้มันอยู่หน่อยจะได้รู้ว่าบ้านหลังนี้ไม่ได้อยู่คนเดียวแกไปอยู่ได้ด้วยนะ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> มาเรื่องความรักกันบ้างดีกว่าเป็นไงบ้างความรักช่วงนี้
ก็ดี
เปิดตัวไหม
เปิดกับเพื่อนแต่ไม่ได้แบบว่าผัวค่าอย่างเงี้ยก็ไม่ได้ถึงขนาด
อ๋อแต่ปกติคือเปิดปะ
เคยเปิดไปแล้วคือต้องบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยยิ่งอวดผัวยิ่งดังแต่สมัยนี้คือเลิกไวมันอายไงเลิกไวมันอายไงก็เลยไม่อวดดีกว่า
อืม เอาเลิกไวมันอายแต่ว่าความสัมพันธ์โอเคเลยเหรอ
โอเคดีเลย
ไม่ทะเลาะกันบ้างไหม
ไม่เคย
คบมากี่ปีอะ
2แล้วมั้ง
เออก็ดีนะคบ2 ปีแล้วแบบไม่มีปัญหาอะไรกันเลยอะ
ไม่มีเพราะว่ามันไม่มีการจีบอะมันได้กันแล้วมันก็เป็นแฟนกันอะ
คือเขาได้กันก่อนแล้วเขาก็มาคบกัน
ใช่แบบ
ได้กันดูใจกันใช่ปะอันนี้ได้กันแล้วก็ต่างคนต่างไปทำนู่นทำนี่แบบคือฉันได้กับอีนี่เสร็จฉันก็ไปได้กับคนอื่นแล้วก็มาเล่าให้กันฟังอ่ะเข้าใจปะจนวัน
Sex partner
sex partner ก่อนช่วงแรกเรามีความรู้สึกว่าเราสองคนก็ดูเคมีเข้ากันได้งั้นเราเป็นแฟนกันดีกว่าฉันไม่เอาอีนู่นแล้ว
อันนี้มันคือของคำว่า open relationship ป่ะ
ทุกวันนี้ก็ยัง open
หรอ
ก็เลยไม่มีเรื่องหึงไม่มีต้องโทรตามอะไรอย่างเงี้ย
คือเคยได้ยินเรื่องแบบนี้แต่ว่าไม่เคยรู้จริงๆว่ามีใครใกล้ตัวหรือว่าใครที่ทำอะไรแบบนี้
คือต้องบอกว่า detail มันไม่ยากถ้าเราไม่ได้รู้สึกว่าเราต้องคาดหวังกับใครสักคนอะ
แล้วเราไม่หวงเขาเหรอ
ไ
ไม่เลยเหรอ
ม่เลย
อืมก็เลยไม่มีเรื่องต้องทะเลาะกันไม่มีความคาดหวังอะเนาะ
ใช่มันใช่เพราะเรามีความรู้สึกว่าทุกความสัมพันธ์อะพอมันจะทะเลาะกันมันเกิดจากเรื่องแบบแค่เนี้ย
อ่าแล้วของตูนเป็นไงบ้าง
ตูนไม่มีแฟน
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีเลยเพราะว่าเอาจริงๆก็ไม่เปิดใจให้ใครไม่เปิดใจเพราะว่า <coughs> เจอความผิดหวังมาเยอะก็เลยถ้าใครจะมาคุยก็คุยได้แต่ก็ไม่ได้พร้อมที่จะคบเป็นแฟน
อ่ะเจ็บสุดๆที่โดนมามันผิดหวังยังไง
มันเยอะมากมากมันไม่มีสุดๆแต่มันเจ็บไปเรื่อยๆจน
หรอ
ชินชาเมื่อก่อนอะอยากมีมากลง
อ่ะ
story ว่าแบบอยากมีแฟนทุกวันอะไรเงี้ยให้คนมาคุยกับเราทุกวันเราสามารถมีแฟน1 ชั่วโมงเราเลิกกันได้ เลย
คืออีนี่ก็เป็นแบบนี้
ทำไมวะ
สมมติว่า
แบบใหม่ไง
เราคุยกับใครอ่ะเราก็ต้องแบบอุ๊ยเราชอบเธอเธอชอบฉันก็แสดงปฏิกิริยาให้รู้นะว่าเราสองคนชอบกัน
อืม อืม เออ
เนี่ยก็คุยกันอยู่อีนี่จะเป็น feel อย่างนี้เลยฉันชอบเธอนะผู้ชายบอกเราก็ชอบเธอเหมือนกันคำนั้นน่ะก็คือบอกรักแล้วเมาเสร็จกินเหล้าปุ๊บให้ไลน์คุยกันเสร็จจบประโยคเมื่อกี้นี้ตื่นเช้ามาอีนี่ทักไปทำไมไม่ตื่นไม่ตอบตื่นหรือยังหรือตายโอเคเลิก
จริงเหรอ
ใช่คือเขาต้องเห็นเราเป็นที่หนึ่งอะงี่เง่าด้วยเมื่อก่อนเป็นคนงี่เง่าอะไรแบบนี้ด้วยแล้วก็โดนหลอกมาเยอะ
ทุกอย่าง perfect เลยอ่ะ
เราหลอกมาเยอะ
ขอยืมเงินขอนู่นนี่
อันนี้เป็นเรื่องที่เพื่อนเพื่อนผมที่เป็น LGBT อะไรเงี้ยโดนเยอะมากเลยนะเรื่อง
เราไม่รู้ว่าคนอื่นจะโดนไหมแต่สำหรับเราอะเราโดนเราไม่รู้ว่ามิกโดนไหมเราไม่รู้เพื่อนเราโดนไหมแต่สำหรับตูนนะโดนการที่เราโดนหลอกครั้งแรกอะเราก็จะไม่โดนหลอกอีกมันเป็น
อืมอืม
case study ที่ดี case study ที่ดี
ตลอด
ตลอดเลยเหรอ
ไม่โดนหลอกโดนหลอกแบบคนละเรื่องอย่างเรื่องค่าเทอมเรื่องยืมเงินอะไรเงี้ยเราก็จะไม่มี
ขายการเรื่อง
มันก็ไม่จะไม่มีการยืม
ออก ฟังนะ ค่าเทอมยืมเงินคนละเรื่องมาล่าสุดออกให้ก่อนอย่างเงี้ย
ไม่มีแล้ว
หรออันนี้ก็เลยแบบไม่เอาเลยเหรอเรื่องความรักอย่างเงี้ย
ไม่มี
เอาจริงๆเห็นโดนดราม่าบ่อยมากเลยอะ support กันยังไงอะ
จริงๆด้วยความเป็นกระเทยเนาะมันร่วมช่วยด้วยกันน่ะ
อืม อืมอืมอืม
นั่นแหละเอาตัวเข้าไปแลกเอาเข้าไปบางทีก็ไม่ใช่เรื่องของเราก็เข้าไป
เรารู้สึกว่าพวกเรามันไม่ได้มีคนมาดูแลอ่ะ
อืม
ถ้าสมมติว่าเราเป็นแบบนักแสดงที่มันมีสังกัดมันยังมีคนช่วยว่าแผนต่อไปมันจะต้อง1 2 3หรือ4แต่เราคือมนุษย์คนหนึ่งที่การโดนดราม่าเหมือนเพื่อนโดนตบอ่ะ
อืม
อืม
อืมอืมอืม
เราก็ต้องเข้าไปแบบตะลุมเพิ่มมันก็เลยแบบบางทีมันก็ขยายด้วยความที่เราเป็นชาวบ้านอ่ะ
อืมอืม
เราก็ใช้คำพูดแบบชาวบ้านชาวบ้าน
เดี๋ยวมันก็ผ่านไป
อันนี้อยากรู้
คือตอนที่เราสู้อ่ะเราก็จะสนุก
อ่าอ่า
แต่ตอนที่เราผิดอ่ะเราก็จะเศร้าแล้ว
อ่าอ่า
แล้วมันก็จะค่อยๆดีขึ้นมันจะเป็น step ของมันเนาะแต่ตูนรู้สึกว่าตอนช่วงเศร้ามากๆอ่ะตูนจะรู้สึกดีกับเพื่อนมากอย่างมิกอ่ะ
อืมอืม อืมอืม
ตูนป่วยด้วยช่วงนั้นมันซื้อหมาให้รู้สึกว่าฮีลใจได้ดีมาก
ทำอะไรไม่ได้อ่ะมึง
เออ
อืม
เพื่อนอยู่ดีบอกว่าเป็น panic แล้วหมอบอกว่าต้องดูแลดีๆมันจะไปต่อถึงการซึมเศร้าเราก็
เออ
search ว่ามันคืออะไรวะเขาต้องมีเพื่อนที่คอยอยู่ข้างกายกูไปซื้อหมามา2ตัวตายไปตัวหนึ่งเศร้าหนักกว่าเดิมอีก
อืม อืม เออ
<laughs> โอ้ย
มัน happy
แต่เรามีความรู้สึกว่าพอมันเกิดเรื่องแย่ๆมันคือเรื่องดีมากๆของพวกเราเลยนะ
อืม ที่ทำให้เราโต
โตขึ้นใช่ไหม
ใช่มันบอกไม่ถูกถ้ามันไม่มีเรื่องนั้นเราก็คงไม่สนิทหรือรักกันมากขนาดนี้
ย้อนนิดนึงคือที่เห็นที่บอกว่าเราเป็น influ อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเราไม่มีอะไรปกป้องไม่มีใครปกป้องจริงๆอยากบอกว่าจะอาชีพไหนอาจจะเป็นนักแสดงเป็นนักดนตรีหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราก็คือคนเหมือนกันอยากให้มองว่าทุกคนแม่งเท่ากันจริงๆแล้วเราควรปกป้องตัวเองแล้วถ้าเรามีเพื่อนมีสังคมอะอะไรที่มันเหนียวแน่นอะมันจะเป็นตัวปกป้องเราได้
อืม
ใช่เพราะเรามีความรู้สึกว่าเมื่อเราด่าคนเดียวเรามีความรู้สึกว่ามันก็ไม่แฟร์ถ้า
อืม
อืมอืม
มันแบ่งมาด่าฝั่งนี้ได้ฝั่งนี้มันก็จะถูกด่าน้อยลงนึกออกปะ
จริงๆก็เป็นทุกอาชีพนะต่อให้เป็นนักแสดงใครโดนด่ามาคนเป็นเพื่อนก็แบบเฮ้ยขึ้นโมโหแทนอะไรเงี้ยมันเป็นเหมือนกันก็คนพวกนี้แหละที่ทำให้ความรู้สึกของเรามันดีขึ้น แล้วความสุขอะตอนนี้เอาความสุขมาจากไหนอะถ้าตัดเรื่องการแบบอยู่กับเพื่อนเยอะๆเนี่ยมันคืออะไรอะ
โหง่ายมากสำหรับตูนนะเปิดโทรศัพท์แล้วช้อปปิ้งออนไลน์เป็นคนชอบแต่งตัวมากๆความสุข
ชอบดูกดสิวด้วยปะอะไรอย่างงี้ดูไหม
ไม่ชอบ
หรอ ผมชอบนะผมโคตรชอบเลยอะ
อะไรชอบ ความสุขเพียงแค่ช้อปปิ้งออนไลน์400 300ได้หมดไปเลยวันหนึ่งก็ happy แล้ว
อ๋อหรอ ก็มีเรื่องเล็กๆน้อยๆยิ่งใช้โค้ดยิ่งรู้สึกฟินใช่ไหม
ได้ใช้โค้ดได้อะไร happy จริงใช่ฟินเวอร์
ก็เป็นความสุขน้อยๆที่แบบมันเกิดขึ้นได้
แต่สำหรับนี่นะแบบความสุขแบบมวลรวมของตัวเองถ้าอยู่คนเดียวนะคือความสุขของการที่เรายังรู้ว่าเราโทรหาใครได้บ้าง
อืม อ่า
เรายังรู้ว่าเรามีใครให้คิดถึงได้อยู่ในบ้านที่เราไม่ได้รู้สึกว่าชีวิตนี้ฉันตัวคนเดียวเหลือเกิน
อืมอืม
นึกออกปะมันยังมีอะไรมากมายที่เราแบบอุ้ยยังได้ทำยังได้สัมผัสจิตเรามันยังไม่ได้รู้สึกว่าดาวลงนะนี่คือความสุขแล้ว
อืมอืม
เราไม่ได้หวาดระแวงกับสิ่งที่แบบจะเกิดขึ้นหรืออะไรก็ตามอะไรอย่างเงี้ยนี่คือความสุขแบบง่ายๆเลยอะแบบนอนอยู่เฉยๆแล้วยังมีแบบกินข้าวดีกว่าโทรตามเพื่อนคนนี้ดีกว่าเนี่ยความสุขแล้ว
อ๋ออืมอืมแล้วอยากรู้อะถ้าพูดถึงเรื่องความสุขแล้วตอนนี้ขึ้นเลข3กันหมดแล้วผมด้วยอะอยากรู้ว่าในวัยที่เรายังอยู่เลข2สมมติเรา20กับวัยที่เรา30เนี่ยความสุขมันต่างกันปะ
สำหรับนี้นี่มีความรู้สึกว่า passion มันชัดขึ้นในอายุ 20 ไม่มีเป้าหมายเลยเพราะว่าไม่เคยตั้งเป้าหมายแล้วบอกว่าตัวเองว่าถ้าจะตายตอนอายุเนี้ยก็ขอให้มันตายเพราะ มันคือชีวิตที่เราต้องทำทุกอย่างที่เราอยากจะทำเรื่องจังไรเรื่องไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ลองมาหมดแต่พอมันเป็น30อะเราป่วยด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เราเป็นโรคตับหายแล้วนะคะเป็นช่วงที่เราต้องวางแผนชีวิตให้มันเยอะมากขึ้นอะไรเงี้ยจากเป็นคนที่ธุรกิจจำเป็นไหมอะไรเงี้ยเราก็เลยมองว่าก็อาจจะเป็นแต่ไม่ได้เผื่อตัวเองเผื่อน้องสาวอะไรเงี้ยกลายเป็นแบบมองคนรอบข้างมากขึ้นเพราะเราเคยคิดว่าถ้าเราตายไปอ่ะคนรอบตัวเราจะอยู่ยังไงนึกออกปะ
อืม อืมอืม
มันเป็นการวางแผนนะถ้ากูตายไปกูจะมอบแมวให้ใครก่อนเพราะว่าเนี่ยคือลูกกูเลย
อ่าเข้าใจอ่ะแล้วของคุณตูนอ่ะ
ก็มี goals มากขึ้นแหละเพราะว่าเมื่อก่อนมันแบบตื่นมาวันๆเพื่อไปเที่ยวอะไรเงี้ยชีวิตตอนนี้ก็คือมองเป้าหมายให้ชัดเจนมากขึ้นแล้วก็ค่อยเดินตามแบบแผนชีวิตของตัวเอง
อืม อันนี้คือไม่เคยได้รู้จักตัวตนของสองคนนี้เลยอันนี้ก็ได้รู้จักในมุมที่รู้สึกว่ามันโอเคนะโอเคสำหรับการฮีลใจคนหลายๆคนนะแล้วผมมองว่ามันได้ข้อคิดให้คนหลายๆคนด้วยก็มีผลงานอะไรหรืออะไรจะฝากปะฝาก
นี่มีความรู้เท่เลยอ่ะ
ฝากช่องละกันค่ะ
เพลงไป
Eddie Black Cobra แล้วก็หิ้วหวีไปหิ้วหวีมานะคะสามารถดูได้ทั้งสอง
อ่า
เอาเพลงช็อต
ช่องเลย
feel ด้วย
ช็อต feel ค่ะ
อ่า
แกได้โปรดอย่าช็อต feel ไม่งั้นจะฟิลขาด แค่ตามใจไม่เห็นยาก
ฝากทุกเพลงเลยแล้วกันที่
ใช่
ใช่
มีแต่งมา
แล้วก็ฝากผลงานของเราด้วยอีกนานน่าจะปล่อยรอทำเสร็จ
เดือนเกิดหรือเปล่า
อาจจะเป็นคือวางแผนไว้อาจจะเป็นเดือนเกิดแต่ไม่รู้เสร็จไหมเพราะว่ารอหลายคนมา
หรอ
feat ให้
กี่เพลงกี่เพลง
รอหลายคนมาฟีดให้
8
โอ้เยอะมากอันนี้รวม2เพลงเก่าด้วยไหม
ฮะ ปล่อยทีละ8 เพลง
ไม่รวม2 เพลงเก่า
อ๋อโอเค
ปล่อยทีละ 8เพลงเลิศ
8 เพลงเคยเป็นเพลงที่แต่งให้จะแต่งให้คนอื่นร้องแต่มีความรู้สึกว่าเขาร้องไม่ได้งั้นเก็บเป็นของตัวเอง
เอาจริงผมอยากฟังนะผมรอนะ
ได้
ยังไงก็ต้องขอขอบคุณ2คนนี้มากนะครับขอบคุณมิกกับตูนนะครับแล้วก็กินลีอยู่ลีนะครับก็มาดูนะครับว่า EP หน้าแขกรับเชิญจะเป็นใครครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับทางช่อง WEDO ครับ
อย่าลืมดูกันนะคะกิงลีอยู่ลี
คือไม่ได้กินเลย
เยี่ยมมาก
กูกินฉ่ำ
<laughs>
กูเคยคุยกับมิจฉาชีพตัวพ่อ
เออ
กูยังหลอกมันได้เลย
จริงเหรอหลอกไงอะ
ถ่ายรูปบ้านมา
อืม
บ้านเป็นทาวน์โฮมแต่บอกว่าตัวเองมีรถ4คัน
อืม อืม
แล้วรถที่มารับเฟอร์รารี่
อืม
อีกวันหนึ่งมารับเอาผ่านเปลี่ยนคัน
อ้าวเราก็ไม่รู้เผื่อเลยจริง
กูก็ต้องถามแล้วว่า
ความคิดเรานะ
อ๋อ
มาเอามึงก็นะกูก็ต้องนี่ละเราอยากชาร์จแบตอะ
เออ
หาที่ชาร์จให้หน่อยหาตั้งนานแต่ถามมาแล้วว่ารถคันนี้ใช้มาเท่าไหร่เดือนหนึ่ง
หาไม่เจอ เฮ้ยเราก็คิดว่ารถพ่อรถแม่เปล่า
อ่า
พากูไปนอนบ้านต่างจังหวัด
บอกว่าบ้านตัวเอง
บ้านตัวเองกูถามเลยว่าขอเสื้อยืดตัวหนึ่ง
อืม
ใส่นอนพอดีเราไม่ได้ทิ้งไว้เลย
อ่า
เออ
search เลย Airbnb
แต่ถ้าเป็นหนูก็เชื่อ
แต่สนุกนะ